กรรมนายเวรเนี่ยมันไม่ใช่ใครหรอก อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ไม่คนใดคนหนึ่งยกตัวอย่างเล่าให้ฟังเศรษฐีสองผัวเมียเกิดในอินเดียครั้งพระพุทธเจ้ามีลูกสองคนชายคนหญิงคนเขาไม่รู้ว่าเจ้ากรรมมาเกิดเป็นลูกนายเวรมาเกิดเป็นลูกเนี่ย พอ อยู่มาวันหนึ่งไปไหว้พระพุทธเจ้ากราบพระพุทธองค์พุทธองค์ถามเลย โยมลูกสองคนนี่เป็นลูกของโยมหรือชายคนหญิงคนนะ ใช่พระเจ้าข้า ฝ่ายผู้ชายพ่อก็บอกว่า จะเลี้ยงลูกให้เป็น ลูกที่ดีที่สุดแล้วก็จะให้ครองทรัพย์เป็น ยกทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐีให้ฝ่ายลูกผู้หญิง ก็จะยกทรัพย์ให้ออกเรือนไปเป็น คู่ครองที่มีเศรษฐีฐานะเท่ากัน ที่ไหนได้พุทธเจ้าถามถึง3 ครั้งอ่ะ ลูกโยมหรือลูกโยมหรืออย่างเงี้ย จนผลที่สุด เขาก็ว่าลูกเขาลูกเขาเนี่ยกลับบ้าน ตั้งแต่วันมันเด็กมันโตขึ้นจากใช้เงินวันละ5 บาท 10 บาท เพิ่มเป็น100 200หลังจากนั้น เด็กสองคนโตขึ้นมา เล่นการพนันขันต่อกับเพื่อนฝูง ไม่มีเงินถูกกิน ยืมของเพื่อนยืมของพ่อเพื่อน เอามาเล่น ผลที่สุดพ่อแม่ต้องไปตามใช้อีก จนผลที่สุดขโมย พ่อแม่ให้แล้วไม่ได้ขโมย ขโมยไม่ได้แล้วผลที่สุดโตขึ้นมาอีกทีนี้ก็คบเพื่อน ยืมเป็นหนี้เป็นสินไปทั่วหมด เอาพ่อแม่ก็ต้องไปชดใช้ให้ หลังจากนั้น ที่สุด ไม่มีเงินไปยืมเงินเขาเอาเพื่อนไปปล้นพ่อ เอาแล้วทีนี้ สองเศรษฐีเนี่ยบ้านช่องต้องขายทอดตลาดไม่เหลืออะไรเลยดูแลเจ้ากรรมนายเวรมาตามทวง เด็กสองคนเนี่ยผลาญจนไม่เหลืออะไรเลย ผลาญจนไม่เหลืออะไร เด็กสองคนผัวเมียทั้งหญิงทั้งชายเนี่ย หนีออกจากบ้าน กลายเป็นขอทานไป ฝ่ายพ่อแม่สองคนที่เป็นเศรษฐีไม่มีบ้านอยู่ก็กลายเป็นขอทานไป เที่ยวกระเซาะกระเซิงขอกินเขาไปเป็นวันๆพอยังชีวิตอยู่รอด อยู่ต่อมา วันหนึ่งระลึกได้ผ่านวัดพระเจตวันก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าถามว่าลูกโยมไปไหน มันผลาญโยมซะจนไม่เหลืออะไรเลยพระเจ้าค่ะ เขาก็เลยถามถึงบุพกรรมว่า สองคนที่มาเกิดเป็นลูกเนี่ยมันทำไมถึงต้องมาผลาญอย่างนี้ ฝ่าย พุทธเจ้าท่านก็ได้แสดงกรรมว่าโยมคือสองคู่กับเศรษฐีเนี่ยที่จนเนี่ย โยมไปโกงเขามาก่อน โยมไปเอาของเขามาก่อน เด็กสองคนที่มาเกิดเป็นลูกเป็นเจ้ากรรมนายเวรของโยมนะ อดีตชาติเป็นเจ้าของเงินเป็นเศรษฐี และไว้ใจสองผัวเมียคือพ่อกับแม่ในปัจจุบันชาติเนี่ย ไว้ใจฝ่าย บริวารสองคนที่เป็นคนใช้เนี่ย ก็ ยักยอกทรัพย์ทั้งหมดจนยึดทรัพย์ยักยอกจนยึดทรัพย์ได้ ยึดเอาของสองผัวเมียในอดีตนะ หมดเลยโยมไล่เศรษฐีสองผัวเมียออกบ้าน สองเศรษฐีผัวเมียที่เป็นเจ้าของทรัพย์เดิมเขาก็เลยแช่งชักหักกระดูกกรวดน้ำลงดิน ต่อหน้าบ้านที่ตัวเองวันที่ถูกไล่ออกบ้าน ว่าเกิดมาภพใดชาติใดจะขอจองเวร เศรษฐีสองไอ้บริวารสองคนเนี่ยทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้ว แล้วผลที่สุดก็ตามวนเวียนกรรมกันอยู่อย่างเนี้ยโยม แล้ววงเวียนกรรมเนี่ยไม่อโหสิกรรมต่อกันเนี่ยนะ ฝ่ายเศรษฐีเดิมที่มีความตระหนี่และเครียดแค้นอยู่แล้ว ก็มาเป็นเด็กสองคนเนี่ยก็เกิดมาก็ ไม่ได้ทรัพย์อะไร แต่ยากจนทุกภพทุกชาติฝ่ายเศรษฐีพ่อผู้เป็นพ่อแม่ที่มาเกิดก็ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามจองล้างจองผลาญกันจนวินาศสันตโลอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้อโหสิกรรมกัน